ไปติดตามการสำหรับโครงการดีๆนะคะที่มีการเกิดขึ้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของแรงงานที่ว่างงานค่ะซึ่งล่าสุดวันนี้ที่จังหวัดสงขลาได้มีการเปิดตัวโครงการที่จะจัดจ้างงานอาสาสมัครชุมชนสู้ภัยโควิดระยะที่2นะคะโดยมีการเตรียมจะเปิดรับนะคะแรงงานกลุ่มนี้เกือบ 1,000 อัตราโดยจะมีการขยายพื้นที่ครอบคลุมทั้งพัทลุงสงขลาแล้วก็นครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่ศาลากลางจังหวัดสงขลาค่ะทางด้านนางสุริยพันธ์ ณ สงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์จิตนิรัตน์รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริหารวิชาการมหาวิทยาลัยทักษิณก็ร่วมการแถลงข่าวโครงการจ้างงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ระยะที่2ทั้งนี้โครงการอาสาสมัครชุมชนสู้ภัยโควิดระยะที่ 2 โดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้รับอนุมัติจากรัฐบาลให้จัดทำโครงการจ้างงานในระยะสั้นสำหรับประชาชนที่ว่างงานเนื่องจากการระบาดของโรคโควิด -19 ให้ได้มีงานทำค่ะภายใต้ภารกิจของหน่วยงานต่างๆในกระทรวงเพื่อรองรับผู้ที่ว่างงานจากสถานการณ์ดังกล่าวและยังเป็นการเสริมสร้างศักยภาพให้กับกำลังแรงงานสมัยใหม่และก็ส่งเสริมการพัฒนาทักษะในการทำงานด้านต่างๆให้แก่แรงงานกลุ่มนี้นะคะ ขณะที่ทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์จิตนิรัตน์รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริหารวิชาการมหาวิทยาลัยทักษิณกล่าวว่าจากการที่มหาวิทยาลัยทักษิณได้รับคัดเลือกนะคะจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้เป็น1ใน70สถาบันอุดมศึกษาของรัฐ ที่ได้รับการอนุมัติให้จัดทำโครงการอาสาสมัครชุมชนสู้ภัยโควิด -19 ภายใต้โครงการจ้างงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคนะคะเป็นระยะที่ 2 ซึ่งจะเป็นระยะที่ขยายพื้นที่การดำเนินงานจากเดิมซึ่งทำเพียงบางพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงโดยอาศัยองค์ความรู้เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมของมหาวิทยาลัยทักษิณมาร่วมดำเนินการพัฒนา สำหรับผู้ปฏิบัติงานก็จะเริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่ 2 กรกฎาคมเป็นต้นไปจนครบระยะเวลา 3 เดือนด้วยกันค่ะทั้งนี้ได้รับการอนุมัตินะคะให้จ้างงานประชาชนจำนวน 996 อัตราในพื้นที่รอบทะเลสาบสงขลาประกอบด้วยพัทลุง 65 ตำบล 390 อัตรา จังหวัดสงขลา 52 ตำบล 312 อัตรา และจังหวัดนครศรีธรรมราช 49 ตำบล 294 อัตราค่ะ โดยจะมีค่าตอบแทนนะคะเป็นรายได้เดือนละ 9,000 บาทสำหรับหน้าที่นะคะที่จะต้องทำรับผิดชอบหลักใน 3 ด้านก็คืองานด้านข้อมูลการวิเคราะห์และก็จัดทำแผนรวมถึงงานด้านวิชาการและการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะคนที่จะ ได้รับการจ้างงานต้องเป็นคนไทยอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี มีภูมิลำเนาหรือพักอาศัยในจังหวัดที่มีการเปิดรับสมัคร และเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 และต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลในโครงการเราไม่ทิ้งกัน หรือว่าโครงการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรโดยไม่จำกัดวุฒิการศึกษา แต่ควรมีความรู้เรื่องของการใช้เทคโนโลยีด้วยสำหรับโครงการนี้นะคะจะดำเนินงานอย่างที่บอก 3 เดือนด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการบูรณาการต่อยอด จ้างงานในโครงการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย สร้างงานไม่น้อยกว่า 60,000 คนในการพัฒนาอาชีพในชุมชน 3,000 ตำบลทั่วประเทศ ซึ่งมหาวิทยาลัยกว่า 80 แห่งจะเป็นหน่วยจ้างงาน เน้นการเกษตรสมัยใหม่ การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ การท่องเที่ยวชุมชน การส่งเสริมและสนับสนุนเรื่องของ OTOP SME ในพื้นที่ต่อไป ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัย และบริหารวิชาการมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ
คิดว่าตัวชี้วัดของโครงการมีลักษณะที่สำคัญอยู่ 3 ประการครับ ประการแรกเลยก็คือว่า อาสาสมัครชุมชนที่ลงไปในชุมชนนะครับ สามารถที่จะเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็มีกระบวนการหรือมีกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ลงไปสู่ชุมชนในรูปแบบต่างๆ ในแง่กิจกรรมอันนี้ก็จะเกิดขึ้นในชุมชน อันที่2คือว่า มันก็จะมีรูปของกิจกรรมโครงการหรือแผนงานที่จะส่งมอบ ให้กับ องค์กรหรือหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนหรือกลุ่มวิสาหกิจหรือกลุ่มองค์กรชุมชนนะครับ ที่จะส่งมอบให้ไปนะครับ ตัวชี้วัดประการที่ 3 ก็คือว่า อาสาสมัครชุมชนเหล่านี้ครับก็จะมารวบรวมโครงการ แล้วก็ส่งมาที่มหาวิทยาลัยที่จะทำรวบรวมเพื่อจะทำโครงการ1มหาวิทยาลัย1ตำบลนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวชี้วัดในรูปของตัวโครงการนะครับ แต่ว่าการขับเคลื่อนในนี้ก็ต้องรอ ดูการสนับสนุนจาก รัฐบาลหรือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าแล้วก็อันที่ 4 ที่ผมเพิ่มเข้ามาคือว่า บัณฑิตอาสาสมัครชุมชนเหล่านี้ครับก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เราเรียกว่า Reskill Upskill ก็คือว่าเราก็จะทำเป็นรุ่นๆนะครับ แต่ละรุ่นก็จะมีระบบการประเมิน เช่นอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ว่าเราจะมีอบรมทั้งเรื่องการทำเรื่องการประกอบการ เรื่องของการเขียนแผนธุรกิจ หรือว่าเรื่องของการวิเคราะห์ชุมชนต่างๆ การสร้างเครื่องมือต่างๆ อันนี้เราก็จะมีระบบการประเมินว่าเมื่อเขามาอบรม ตอนนี้เรากำหนดเบื้องต้นไว้อยู่ที่ประมาณ 2 วัน 2 วันต่อรุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งประมาณ100คนเพื่อให้เกิดจริง ๆ คนเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าเราทำเป็นรุ่นเล็ก ๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อซอยย่อยเพื่อเน้นคุณภาพ แล้วก็จะมีกระบวนการของการประเมินว่าเมื่อเขาประเมินแล้วเมื่อเขามาร่วมในกระบวนการ Reskill Upskill แล้วเนี่ยเขาสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากน้อยขนาดไหนนี่ก็จะมีกระบวนการติดตามต่อเนื่องไปอีกจากโครงการครับผม
สำหรับประชาชนหรือว่าผู้ที่เรียนจบแล้วก็ยังไม่มีงานทำนะคะ ตอนนี้เขามีการเตรียมจะเปิดรับโดยจะรับสมัครนะคะ ผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยทักษิณ tsu.ac.th นะคะหรือว่าที่แฟนเพจ Facebook ของสำนักส่งเสริมการบริหารวิชาการและภูมิปัญญาชุมชนโดยจะเปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการค่ะระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 มิถุนายนนี้นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0911705840 และ 0887601006 ค่ะ เรียกว่าเป็นประโยชน์นะคะสำหรับบุคคลที่ยังว่างงานอยู่โดยเฉพาะน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะที่สำเร็จการศึกษามาแล้วแต่ว่ายังไม่มีงานทำก็ลองสอบถามรายละเอียดกันเข้าไปได้ค่ะแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขอย่างที่บอกว่าต้องเป็นคนไทยนะคะสัญชาติไทยแล้วก็จะต้องเป็นบุคคลที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลในโครงการเราไม่ทิ้งกันด้วยนะคะ